ใช่ค่ะ
เป็นไง
ก็ ดีค่ะ สนุกดีค่ะ มันดีค่ะ
train ไหมคะต้อง train มาก่อนไหมคะ
ไม่ได้ train มาประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งค่ะ
อืม
เพราะว่า คือ จะไม่ค่อยอยากบังคับเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นว่าออกมาทำงานด้วยกัน
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้อยากแบบ เหมือนฝืนให้ออกมาทำอะไรที่ไม่ได้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
น้องเกลดูเหมือนเป็นงาน
โดยรวมแล้ววันนี้เป็นไงบ้างโอเค
แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือด้วยว่ารูปแบบงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็รู้ว่าเขามาสนุกเขามา enjoy ได้อะไรเงี้ยก็คือพอจะรับบีทได้สักสองสามข้อก็ให้ทำ
อ่า
สามคนกังวลใครที่สุดครับ
สามคนนี้ซับ อ่า
สามคนกังวลใคร
กังวลใครเหรอคะก็
น้องคนตัวเอง
กังวล เอออาจจะกังวลตัวเอง ว่าจะแปลงร่างหรือเปล่า
เออ
ค่ะ
แต่เหมือนน้องเกลก็แบบเหมือนเป็นงานตั้งแต่
แล้ว
ค่ะ
งานแรกเลยยิ้มแบบ
ก็รู้ว่าต้องยิ้มแต่ว่าเขาก็จะได้แบบแป๊บหนึ่ง period หนึ่งเด็กอะค่ะก็เขาก็จะเพราะว่าเหมือนเราเขาก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว
อ่า
เราก็จะ brief เขาว่าแบบเดี๋ยววันนี้มาเจอเจเจนะ เดี๋ยวให้พาเขาไปเขาก็ตั้งแต่อยู่บนห้องแต่งตัวแล้วเขาก็แบบเมื่อไหร่จะไปแม่ไปไปไปอะไรอย่างเงี้ยอ
อ่า
ยากออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเวลาถ่ายรูปเขาก็จะแบบไหนอะเจเจไหนอะไหนอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ตอนตื่นเลยป่ะครับตื่นมาก็
ใช่ตั้งแต่ตื่นเลยใช่
จริงๆพอมาออกงานอย่างนี้พี่ชมกังวลอะไรมากที่สุดครับ
แต่น้องเกลดูเป็นคน
เขาร้องไห้เขางอแงเขาง่วงหรือว่าเขาหิวหรือเขายังไง
เออจริงๆชมคิดว่าถ้ารูปแบบงานเนี่ยลูกค้าเข้าใจความเป็นเด็กค่ะชมก็จริงๆไม่ได้กังวลอะไรมากอย่างงานวันนี้ก็คิดว่าโจทย์ของงานไม่ได้มันไม่ได้มีอะไร เกินกว่าเออที่มันแบบเคร่งเกินธรรมชาติของเขาอะค่ะเพราะว่าชมก็ไม่ได้อยากจะ
ฟิตเกินไป
บังคับว่าลูกต้องทำแบบนี้ต้อง นะนึกออกไหมก็ พอประมาณอย่างวันเนี้ยก็คือพอจะคุยกันได้ แล้วก็สัญญากันว่าเสร็จแล้วก็จะให้เล่นเต็มที่เลย
อ่า มีอัดฉีด
แต่ตัดสินใจ
ยังไงไหมคะเสร็จงานแล้วเดี๋ยวแม่จะอย่างนั้นนะ
ไม่ได้มีอัดฉีดอะไรอะก็แค่คือเขาก็ชอบอยู่แล้ว เพราะว่าปกติต่อให้เราไม่ได้มางานแบบเนี้ยเราก็มีไปเล่นไปแบบอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็วันนี้เขาก็บอกว่าถ้าเขาเสร็จพิธีการบนเวทีเขาขอเล่นตามอำเภอใจเขา
อ่า
ต้องมี
แต่ตัดสินใจรับสี่คนพร้อมกันพี่ชมคิดหนักคิดนานไหมคะว่าเออจะ work ไหมจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาอยู่ไหมอะไรอย่างงี้
ก็อย่างที่บอกว่าต้องดูรูปแบบงาน
อ่า เออ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าพิธีกรรมหรือว่าพิธีการมัน
มีการ
ทางการ
มากไปกว่านี้มันแล้วเราต้องแบบบังคับให้เด็กแบบว่าอยู
ไม่กรอบ่
ในกรอบมากๆเลยนะเราก็อาจจะเอาไม่อยู่ อาจจะไม่ได้ตามความคาดหวัง
เออ อ่า
ของคุณลูกค้าอะไรเงี้ยเออ
หลายคนเลยมองว่าค่าวิ่งเล่นน่าจะเกินครึ่งล้าน
กาววิ่งเลย
วิ่งเล่น
อ่า
ก็สมน้ำสมเนื้อ
ค่ะสมน้ำสมเนื้อค่ะ
อ่า
อันนี้ถือว่าเป็นการแรกของน้องเกลที่มาแล้วได้ตังค์
เออ
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้พี่ชมเห็นรู้สึกไงว่าเจ๊สามารถเป็นคนในวงการได้หนึ่งคนแล้วเพราะรับแขกยิ้มนู่นนี่นั่น
รับแขกมา
เออ
จริงๆคิดว่าแบบ charisma ได้
อ่
ค่ะ
แต่
า
เออ
ว่าอาจจะมี attitude ดีว่านิดนึงอันเนี้ยอาจจะต้องแบบ
อ่า
อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องขัดเกลา
ค่ะ
นิดนึงค่ะ
เออแต่เหมือนน้องเกลได้พี่ชมมาเยอะความเป็น star ความเป็นแบบ friendly อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าอย่างที่บอกจะมี attitude ดีว่านิดนึง
อ๋อ
ไม่ อะไรเงี้ย
สมกับคำว่าเจ๊เหรอคะ
ใช่อันนี้ก็อาจจะต้อง ค่อยๆค่อยๆสอนค่อยๆ
อ่า
แล้วอย่างวันนี้ทีมหลังบ้าน
อืม
support เยอะไหมคะขนมาแบบว่ามาช่วยดู
ก็วันนี้ เฉพาะพี่เลี้ยงสาม เฉพาะพี่เลี้ยงสาม
เออ
แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบสนิทกันอยู่แล้วก็มาเป็นกำลังใจมาช่วยดูช่วยแบบวิ่งไล่
อ่า อ่าไม่เป็นไร
หลายคนมองเจว่าเจแข็งแกร่งเหมือนเป็นเด็กผู้ชายเลย
แข็งแกร่งเออ
ค่ะ
สามารถต่อสู้กับพี่แฝด
ดูเกินขวบ
ใส่
ได้
9
ลุยใส่
ค่
เดือน
ลุยใส่ลุย
ะ ก็พอโตมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เนาะในบ้านก็มีแต่เด็กผู้ชายแล้ว แม่ก็ไม่แทบจะไม่ค่อยซื้อของเล่น ให้แต่ส่วนมากจะมีแต่
พี่
เพื่อนๆน้าๆป้าๆที่ซื้อของเล่นผู้หญิงมาให้แต่ว่าตื่นเช้ามาก็ยิงปืนกับพี่แล้ว
ใช่ คือ
ค่ะ
อืม
ไม่มีค่อยมีความเป็นหญิงเท่าไหร่หมายถึงว่าความหวานหวานเป็นลูกสาวนะ
ใช่แล้วก็มีแม่เป็นแบบนี้ด้วยซึ่งก็ไม่ได้หวานมากแต่ว่าเราเองก็พอเรามีลูกสาวเราก็พยายามปรับตัวนะ
เออ
อืม
เพราะเราก็กลัวว่าลูกเราจะ ไม่มีความอ่อนหวานเลย
อืม
ก็พยายามแบบ คือพูดกับเกลเนี่ยคือพูดเพราะกว่าใครในโลกแล้ว พูดกับลูกเพราะสุดๆเพราะว่าอยากให้เขาแบบซึมซับบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมเพราะหลายคนมองว่าถ้ามีลูกสาวพี่ชมจะแต่งเหมือนเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แต่
แต่ดูเหมือนเขาเล่นเล่นเหมือนเด็ก
ค่ะ
ดูจากในวันนี้แล้วก็น่าจะ
ใกล้เคียงไหม
แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อารมณ์ค่ะก็บางทีเขาก็ใส่เสื้อแบบเสื้อที่รับมรดกมาจากพี่เขา
อ่า
กางเกงเสื้อรองเท้ากระเป๋าเงี้ยแต่ว่าบางวันก็ แม่ก็ให้ใส่เดท แต่เวลาเขาใส่เดทเขาก็หมุนตัวนะ
อ่า
เขาก็รู้ค่ะ
เขาก็ไม่ได้แบบว่าเลือกว่าหนูไม่ใส่กระโปรงอะไรอย่างงี้ไม่ขนาดนั้นเออ
อ๋อไม่ค่ะไม่
วันนี้สบายใจไหมลูกทั้งสามคนดูเข้ากันได้เป็นเหมือนแบบว่า
แต่พี่ชมสัก
ก็สบายใจสบายใจแต่ว่าก็เต็มก็ดูดิยังไม่หยุดเลยอ่ะเต็มที่มากเลยค่ะ
พลังเยอะมาก
ใช่
เรามีกังวลหรือว่าเตือนอะไรกับพี่ไหมครับได้กับน้องอย่าแรงมากน้องเป็นผู้หญิงนะอะไรอย่างเงี้ย
แต่แรงได้เด็กผู้ชาย
อ๋อพูดทุกวันพูดแบบปากเปียกปากแฉะพูดแบบ พูดจนเหมือนคนแบบพูดไปเรื่อยอ่ะแบบว่า <laughs> แต่เชื่อว่า
แต่ว่าโตไปหรอก
แต่เชื่อว่าคนที่เป็นแม่แล้วมีลูกชายอ่ะก็จะเข้าใจอ่ะว่ามัน แล้วเอาจริงๆ nature เราไม่ใช่คนจุกจิกไม่ใช่คนชอบพูดอะไรซ้ำซากปากเปียกปากแฉะแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่เด็กผู้ชายก็กลายเป็นเหมือนเราเป็นคนขี้บ่น
อ่ะ
พูดไปเรื่อยแต่มันต้องพูดอ่ะ
พอมันมี nature นั้นมาถามตัวเองไหมว่าทำไมฉันต้องพูดอยู่คนเดียวพูดอยู่นั่นพูดจนแบบ
แล้วเขาเข้าใจไหม
ถามตัวเองตลอด
อ่า
เพราะว่าเวลาอยู่กับพ่อพ่อก็ไม่ห้ามเลยก็จะแบบ
อ่า ดีไซน์
ถ้าเขาเห็นลูกเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมองด้วยสายตาภูมิใจ
อ่า
อะไรเงี้ยว่าแบบ ลูกแบบ
ในขณะที่แม่
แมนเนาะอะไรเงี้ย
เออ
หรือว่าแบบ ลูก active ลูกแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่เราก็จะแบบ เราก็จะผู้หญิงอะเราก็จะนึกถึงอันตรายนึกถึง
จะเจ็บไหม
ต่างๆนานา
แล้วป้ากับยูเขาดูเข้าใจไหมครับว่าแบบน้องเป็นผู้หญิงก็เบาๆหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เข้าใจแต่ก็ลืม
<laughs>
เข้าใจถามว่าเข้าใจไหมคิดว่าน่าจะเข้าใจแต่ว่ามันลืมอ่ะ
ก็เลยต้องพูดบ่อย
อ่ะแล้วถ้าใน part ความเป็นพี่ชายเขาดูแลน้องยังไงบ้างในมุมที่เราเห็นแล้วโดยที่เราไม่ต้องสั่งอะว่าอุ้ย
ห่วงเออห่วงน้อง
เหมือนสายตาเขาก็รู้ห่วงน้อง
เขาก็สามารถดูแลได้
ก็จริงๆพี่สายกับเกลเนี่ยเคมีเวลาเขาเล่นเขาจะ ตอนเช้ามาเขาตื่นมาเขาก็จะมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันสองคน เขาก็จะเล่นกันได้ยุบางอารมณ์เขาก็จะมีอยากเล่นกับน้องแต่ว่ามันเหมือนแบบคลื่นมันไม่แบบ
ไม่ตรงกันเท่าไหร่
มันไม่มันจะไม่นี่กันบางทีพี่ยุก็จะรำคาญน้องบางทีน้องก็จะรำคาญยุอะไรเงี้ยก็จะมีแบบ
ไม่กินกัน
อะไรเงี้ยกันอ่ะแต่ก็ปกติแต่พี่สายเขาจะ
เออ
เหมือนคลื่นเขาเป็นคลื่นเดียวกันมากกว่า
อ่าแล้วเมื่อกี้ยูบอกว่าพี่ชมดุมาก
ค่ะ
ๆอ่า
ยังไง
อันนี้ไม่ได้
หลายคนไม่เคยเห็นภาพนี้สำหรับเราว่า
ยืนยันไหมว่าไม่ได้บีบจริง
จะดุเหมือนในละครหรือว่าจะดุแบบไหนหรือจะดุใน
เสียง เข้มแข็งมาก
ๆดู
part แบบไหน
ตอบแบบไม่ต้องคิดเลยค่ะ
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะพูดเปล่าเปล่าเปล่าอย่างเงี้ยเวลาเขาทำอะไรแบบ
อ่า
เวลาเด็กผู้ชายอ่ะเวลาทำอะไรเสี่ยงเวลาที่มันเราดูแล้วว่า
อืม
บางทีเราก็รู้แหละว่ามันอาจจะไม่เป็นอะไรหรอกแต่มันต้องพูดไปก่อน ระวังนะ
อ่า
อะไรเงี้ยมันต้องมี
อ่า
ถ้าเราไม่พูดแล้วใครจะพูด
อ่า
เหนื่อย
ถูกไหม
แต่เรา
มีเหนื่อยไหมเหนื่อยแบบเหนื่อยจังเลยฉัน
บางทีก็เหนื่อยบางทีก็แบบไม่พูดเลยก็มีเพราะว่าแบบพอแล้วเหนื่อยแล้ว
ปล่อยจอยอย่างเงี้ยปล่อยไหลไปเลย
ปล่อยบางทีก็ปล่อยไหล
อ่า
เขากลัวพี่ชมไหมอ่ะเขากลัวไหม
อะไรนะคะ
แล้ว
ครับว่าพี่
ครอบครัว
เขากลัว
ชมดุ
พี่ชม
ไหมแบบ
ชมว่าถ้าแบบร่างหนึ่งร่างสองเนี่ยไม่กลัวค่ะ
มีรากสามด้วยเหรอครับ
ร่างสาม
มันมีหลายร่างแหละ
ร่างไหนที่เป็นไม้ตายค่ะ
เออ เออ
คือแม่ก็ต้องแบบ สวมบทบาทนักแสดง
อ่
อ่ะถ้าเทียบกับละครที่เราเล่นมาเราเป็น
อะไร
ใช้วิชา
ตัวไหน
ใช่ก็ต้องใช้ skill
นักแสดงมาช่วย
อ่
การแสดง
ไม่ใช่ฟ้ารักพ่ออย่างนั้นไม่ใช่
า
ไม่ใช่ก็ต้องอาจจะต้องมี skill การแสดงนิดนึงว่าเอ้ยจริงจังมากอะไรอย่างเงี้ยจริงจัง
อ่า
เลยาอย่างนี้หรอ
มากอะไรอย่างนั้น
การแสดงช่วยเราได้
ใช่
อ่า
ทำถึงที่เป็นไวรัลที่น้องเกลกินแมลง
กินแมลงทอด
อ๋อค่ะ
เป็นไวรัลอยู่วิถีคุณหนู
<laughs>
ยังไงคะคือเขาชอบหรือยังไงไม่รู้
ตอนนี้เขาทานทุกอย่างแล้วค่ะก็เหมือนก็ดูหุ่นนี่ใช่ไหมคะ
แน่น
ก็
เราเมาลูก
คือเห็นพี่ทานอะไรก็อยากทานเห็นแม่ทานอะไรก็อยากทานค่ะมันก็จะเป็นอย่างนั้น
คือเขาไม่
ก็อาจจะมีคนทานให้ดูก็อยากทานบ้างแต่ว่าเขาไม่รู้หรอกว่า
ทำอะไร
มันคือแมลงหรือมันต้องอีหรือว่ามันต้องอะไรแล้วเราก็ไม่ได้สอนก็ให้ลองทุกอย่าง ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
มีอะไรที่เขาไม่ชอบบ้างอ่ะ
ไม่มีนะคะ
กินได้หมด
เขาก็ใส่เขาก็อาจจะใส่ปากแต่ว่าบางอย่างเขาก็ใส่แล้วก็
อยู่ง่าย
อาจจะเคี้ยวๆนิดหน่อยแล้วก็คายขี้เกียจกลืนอะไรเงี้ยมีบ้างค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่ ไม่เห็นว่าจะแบบ คือใครกินอะไรก็ขออ่ะ
แต่อย่างแมลงอันนั้นคือ
อืม
favorite เลยไหมคะแบบชอบเลยไหม
ไม่ได้ถึงกับไม่ได้คือจริง ๆ ก็มีแค่อันนั้นอะที
อ่าที่เราพูดเนี่ย
่แบบ เออเพราะมันก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ทานบ่อยนะ
อ่า
อ่า
ที่บ้านแต่ว่าถ้ามีแหล่งที่มาที่ชัวร์ว่า
นานๆที
เออ
กินได
เออแบบไม่ได้แบบ
้ อันตรายเนี่ย
สเปรย์ยาฆ่าแมลงแล้วตายแบบอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ก็จะไม่ทานก็ระวัง
แต่ถ้าหยิบมันน่ารักตะมุตะมิพี่ชม
เดี๋ยว
กะจังหวะกล้องยังไงครับแบบว่า
อันนั้นชมไม่ได้เป็นคนถ่ายนะจริงๆแล้วน่าจะเป็นทีมงานสักคนหนึ่งแบบจังหวะไป
อ๋อเหรอเออ อ่า ค่ะ
แต่งหน้าทำผมกันที่บ้าน
อ่า
พี่ชมจะมีโอกาสถามหาเมนูนั้นอีกไหมคะ
<laughs>
เขายังไม่รู้ไงว่ามันคืออะไร
อ่า เออเห็นไวรัลใช่ไหมครับว่าคนแซวเยอะแบบว่าลูกเสร็จลูกอารยากินวิถีตัวแม่กินอะไรอย่างเงี้ย
วิกกี้ตัวแม่
อ๋อค่ะ
เออ แล้วคนก็ชมการเลี้ยงลูกพี่ชมอีกแล้วว่าชิวๆ
ค่ะก็ให้ทานหมด
<laughs> อืม
ทานทุกอย่างแม้แต่ อะไรที่เรารู้ว่าเนี่ยมันมีประโยชน์นะผักผลไม้แต่ถ้าเขาไม่ทานนะก็จะไม่บังคับแต่บางทีก็ย้อนกลับไปออฟสมัยแบบแกล้งทำเป็นลืมกินไหมกินอะไร
อ่า
เออบางทีเขาก็กลับมากิน ค่ะ
ถามถึงเรื่องที่ไปออกรายการแล้วร้องไห้
อ๋อเรื่องป้าเจี๊ยบ
ป้าเจี๊ยบซึ้งเลย
<laughs> ค่ะ
เป็นไงคะแบบความรู้สึกนะ moment นั้นมันเป็นยังไง
ณ moment ต
แต่ร้องไห้แล้ว
อนออกเลยอะเหรอคะ
เออ
ก็พยายามจะไม่ร้องค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นคืออ่ะ
เป็นการดูแลกันและกันอย่างดีที่สุด
ก็คือเขาก็ให้เราหมดไงชมก็ให้เขาหมดแต่ว่า
อืม
จริงๆ กับคนใกล้ตัวกับบริวารนะชมก็จะเป็นสไตล์นี้หมดอยู่แล้ว
อ่า
ก็ชมว่า สำหรับชมนะชมมองว่า สิ่งที่ราคาแพงที่สุด คือความซื่อสัตย์
อืม
ความซื่อสัตย์มันเป็นคุณสมบัติที่ มันตีเป็นเงินไม่ได้ต่อให้มีเงินเยอะมากจะจ้าง จะ recruit ใครมาทำงานให้ก็ได้แต่ว่าต้องเงินเท่าไหร่อ่ะถึงจะซื้อความซื่อสัตย์ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นชมให้คุณค่ากับเรื่องของความซื่อสัตย์ความจงรักภักดีอะไรเงี้ย
ณวันนี้พี่ชมเปรียบป้าเจี๊ยบเป็นอะไรในมือ
ก็เป็นคนในครอบครัวก็เป็นคนในครอบครัว
ที่ขาดไม่ได้
ใช่
อย่างป้าเจี๊ยบเขาก็ไม่เคยจะขออะไรจากพี่ชมเลย
เออ
ก็ไม่นะเขาก็ไม่เคยขอเพราะว่าจริงๆชมก็คิดว่า ก็ไม่เคยต้อง ให้ ไม่เคยต้องให้ขออะไร
จ้ะ
อ่า
ให้ก่อน
ใช่เราดูแลแบบ
เติมเต็มให้เรา
องค์รวมเลยอ่ะ
ได้มานั่ง recap หรือว่าดูด้วยกันไหมคะอู้
ไม่ได้ต่างคนต่างดู
เอ
อ่า
อ
คิดว่าเขาก็อาจจะไม่ได้ดูเพราะว่านางอาจจะไม่รู้ว่าต้องไปเปิดดูที่ไหน
อ่า
แต่ว่า IG นางเล่นอยู่นางก็อาจจะเห็นแบบ
อ่า feedback
นางอาจจะเห็นเป็นแบบเป็นพวกแบบคลิปเป็นรีลสั้นๆอะไรเงี้ย
คลิปมาสั้น
แล้วมาพูดอะไรไหมมาพูดอะไรไหม
อย่างพี่ชม
ไม่ได้พูด
อย่างพี่ชมเองไว้ใจกับป้าเจี๊ยบในการดูแลน้ น้องขนาดไหน
ก็อย่างที่เห็นแหละค่ะไว้ใจขนาดไหนก็อย่างที่เห็นเพราะว่า คือเขาไม่ได้คิด แบบ พี่เลี้ยงกับน้องหรือว่า แบบลูกจ้างอะแต่เขาคิดแบบ mindset เขาเป็นคนในครอบครัวจริงๆเพราะฉะนั้นเวลา คือมันคือ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับน้องเขาเป็นการตัดสินใจเขาจะ based on สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเด็กไม่ใช่ว่าอุ๊ยแบบนี้เขาไม่ทำดีกว่าเพราะเดี๋ยวเขาจะซวยเดี๋ยวจะมาว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ว่าเขาเอาสิ่งที่แบบที่ดีที่สุดสำหรับเด็กจริงๆ
แล้วว่าพี่ชมบอกน้องๆยังไงบ้างเหมือนกับป้าเจี๊ยบอะไรอย่างเงี้ย
ชมว่าเด็กเขารับรู้นะเขารับรู้เองเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาก็คือเจอแล้วแล้วเขาก็เห็นว่าชมทรีตเขายังไง
อืม อืม
คือทำให้ดูทำให้เห็น
ก็คือน้องก็คือเคารพป้าเจี๊ยบเหมือนที่เคารพแม่
ใช่มันมากกว่าที่เราจะบอกเขาว่าคนนี้เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะหนูต้องรักเขามากๆเลยอะแต่ว่าเขาเห็นนะว่าเราปฏิบัติต่อกันยังไง
อืม
แล้วอย่างที่พี่ชมแบบไปดูแลลูกป้าเจี๊ยบให้ด้วยป้าเจี๊ยบเขามาว่ายังไงเนี่ย
จะไม่ค่อยพูดอะไรกันจะไม่ค่อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่ามันสนิทกันมากอ่ะมันอยู่ด้วยกันแบบ ตลอดเวลา24ชั่วโมงแทบจะ24ชั่วโมง ก็เลย มันเลยไม่ได้พูดกันตรงนี้มันเห็นกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ต้องพูดอ่ะ
แล้วอย่างปีใหม่นี้ ให้ของขวัญเป็นยังไงไหมคะกับป้าเจี๊ยบ
ไปถามป้าเจี๊ยบเอง
อ่า
ป้าเจี๊ยบค่ะ
สมน้ำสมเนื้อไหมคะ
สมน้ำสมเนื้อ
เออ
พี่ชมถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องหมดเทปหมอช้างล่าสุด ที่แบบแม่แอฟบอกว่าที่ดูดวงว่าแม่แอฟจะมีแฟนแต่พี่ชมบอกว่าฉันรู้แต่วันนั้นแล้วว่ามีแฟน
จำไม่ได้ละ
วันที่หมอช้างทำนายอ่ะเมื่อปีที่แล้วทำนายว่าพี่แอฟอ่ะจะมีความรัก แล้วพอมาปีนี้ว่ามันใช่หมดชมเลยบอกว่ารู้แต่วันนั้นว่าแม่มีความรักอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
จำไม่ได้หรอจะพูดหรอ
เออ
เอาหรอ
เอาแม่รู้ตอนไหนดีกว่า
เอาจริงๆรู้ความทุกคน
อ้าวแต่หลายคนบอกแม่คือผู้หนึ่งในเก็บความลับ
แม่เสียงสูงนะแม่
แม่เสียงสูงมาก
เหมือนพี่หนุ่มกรรชัย
รู้ความทุกคนจริง
ไม่ระแคะระคายหลังบ้านก่อนเลยเหรอแม่
ๆละแคะ
เออ
แล้วยังไงบ้างแล้วเราแคะมะ
แต่เขาไม่ยอมขาย
เราแคะ
แล้วแม่ไป
เหรอ
มะ
คลายความสงสัยไหมคะ
ถามว่าระแคะไหมก็ระแคะแต่ว่า ในเมื่อเขาไม่ได้พูดอะไรเราก็ไม่ชอบทำให้ใครไม่สบายใจ
อ่า
แต่ว่าเขาไม่ชอบทำให้ใครก็ตามลำบากใจ แต่ถามว่า หลังจากเหตุการณ์หลังจาก ที่มาสัมภาษณ์กันวันนั้นน่ะงานนู้นน่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็รายการเติ้ลด้วยอะไรด้วยแล้วก็ นางก็บอกว่าแม่ขอบคุณนะที่แบบวันนั้นสัมภาษณ์แบบดีอะไรอย่างเงี้ย
พี่ชมรู้ได้ไงเพราะว่าพี่แอฟค่อนข้างเป็นคนนิ่ง
เออ
การแสดงออกค่อนข้าง
มันระแคะระคายยังไง
ไม่มากมาย
ว่าเป็นคนนี้
เออแล้วเรารู้สึก
คือชมอ่ะไม่มีโอกาสได้คุยกับแม่แบบสองคน
อ่า
เพราะว่าบางทีมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2บางในห้องแต่งตัวอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ว่าแบบเงียบกริบมันก็มีต่างๆนานากันมากมายอยู่บนเวทีก็ติดไมค์กันทั้งคู่อะไรเงี้ยก็ไม่เคยมีโอกาส
อ่า
อย่าง
ได้คุยกันแต่ว่า เหมือนมีบางครั้งที่แบบเหมือนเรา ไลน์คุยกันเรื่องอื่นแล้วเหมือนแม่แบบ
หลุดเหรอ
อยากจะบอกไม่ใช่หลุดแต่เหมือนเขาเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเขาเคยอยากจะบอกอะไรเราแต่ว่าเราอ่ะก็ยัง ไม่ถามต่ออะไรเงี้ย
แต่ ว่า ได้รับสัญญาณแล้ว
แต่เราก็ได้รับสัญญาณแล้วว่าแม่คงมีความรักแล
แต่ว่าอยู่บนเวทีพี่ชมก็แซวถูกทุกดอกเลย
้ว
ชงตลอด
นะ
แองจี้
อ๋อ
สคริปต์เหรอคะ
สคริปต์ทั้งสิ้นสคริปต์ทั้งสิ้นใช่จริงๆสคริปต์ชี้นำจริงๆสาบาน
เอาเหรอ สคริปต์ชี้นำ เออ
จริงๆ
เออแล้ววันนี้เป็นไงบ้างพอเห็นแม่แอฟเขาดูแบบสุขีแก้มเป็นรูปลูกพีชเลยหน้า
ก็ดีใจค่ะดีใจกับเขาอ่ะก็มีโอกาสได้ บอกกันตัวต่อตัวแล้วว่าดีใจที่เห็นแม่มีความสุขจริงๆ
ได้เจอน้องนนท์
วันเตรียมปาร์ตี้
วันปาร์ตี้ได้บอกอะไรเขาไหมครับ
วันนี้ได้หลายประเด็นเหมือนกัน
ได้ say hi ไหม say hi ไหม
เนี่ยเหลืออีกสองนะคะ
ก็ได้ say hi ค่ะนิดนึงค่ะ
ฝากฝังยังไงไหมคะฝากบอกนนท์ยังไงไหม
ไม่ได้ฝากฝังไม่ได้อะไรเรื่องของเขาเราไม่ยุ่งไหม
แต่ถ้าเป็นเรื่องของเราคือตรงที่ว่าพ่อใส่ล้านหนึ่งเราจะใส่เท่าไหร่ถ้าเขาจะแต่งเพราะว่าเขารู้สึกว่ารับคำท้านี้เรากดดันไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่
เอาประกาศตรงนี้เลย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เชิญพ่อคนเดียว
โอเคครับขอบคุณครับ
ถามถึงเรื่องพี่เมย์คุณแม่นิดนึงปีใหม่
อ๋อค่ะโอ้ยายค่ะ
คุณยายยังไงคะ
ค่ะ
ยังไงครับปีนี้คือจัดเต็มเลยเหมือนกันค่ะแม่
ตั้ง
ก็ จริงๆเขาอยากได้อะไร ก็ให้อยู่แล้วทีนี้แกมาบอกว่าแกอยากได้รถกระบะ
โอ้โห
อ่า
เอาไว้ขน
ขนผักเหรอ
ไว้คนใช่
ของ
ขนดิน
แก มาบอกว่าแกอยากได้รถกระบะเพราะว่าแกเกรงใจรถคันเก่าที่แกใช้อยู่ที่แกเพราะแกขับไปสวนทุกวันแล้วแกก็ขนปุ๋ยขนดินขน
ขนเองเหรอ
ผักขน อะไรผลิตผลทางการเกษตรของแกอะไรเงี้ยแล้วแกก็บอกแกเกรงใจรถ
อ่า เออ
แกใช้รถยุโรปอยู่แล้วแกก็รู้สึกว่ามัน
อ๋อ อาจจะไม่เหมาะ
ไม่ใช่
มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะ
อยากขับกระบะ
อ่า
แล้วคิดไหมคะว่าแบบลูกจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คงไม่คิดค่ะเขาแค่เปรยๆแล้วมันก็เป็นจังหวะที่มันปลายปีพอดีแล้วก็ทำรายการครบปีหนึ่งแล้วก็มีผลประกอบการที่น่าพอใจ
อ่าโบนัสเหรอ
แล้วก็
แต่บอนะ
อันนั้นก็เงินต่างหากสตางค์ที่แกทำได้แบบงาน tie-in ต่างๆเขาก็ได้ของเขาแล้วก็
อ๋อ
แล้วก็มองว่าก็ในเมื่อตรงนี้มันเป็นความสุขเขาเลยก็เอาให้มัน
เต็มที่เลย
เต็มที่
เต็มที่ไปเลย
แสดงว่าเขาก็มี skill ในการขับกระบะเกียร์กระปุกเกียร์ออโต้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวโทษเหรอ่
ใช
ทำทอง
เขาก็ ขับได้อะ
อ๋อยังนี่ยังขับกระบะเองอยู่เหรอครับพี่ชม
อะไรนะ
ยังขับรถเองอยู่เหรอ
ขับรถเองค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามีแผน
ก็คือยังคงคอนเซ็ปต์เหมือนเทปแรกก็คือใส่แหวนเพชรทำสวน
แต่ขับกระบะนะ
อ่า
ตอนเห็นก็คือตั้งหลักได้เลยแบบกรี๊ดกรี๊ดแป๊บเดียว
ก็งงมากเขาบอกว่าแต่ว่าแต่ moment นั้นมันแบบว่า มัน จะพูดยังไง มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะเวลาเราเห็นแบบว่าความสุขของแบบของเขาความดีใจอะไรเงี้ยเออ
ดีใจ แล้วเปย์กระเป๋าไปด้วยแถมเอากระเป๋า
ก็พาไปช้อปปิ้งเพราะว่าตั้งแต่แกแบบ บ้าทำสวนก็ไม่ค่อยเข้าเมือง
อ่า
นะก็พา
อันนั้นคือเขาจิ้มเอง
ไปซื้อกระเป๋าเขาก็เลือกของเขาเองแล้วก็ไปซื้อพีทพีทอะไรของแกอะไรเงี้ยพิเซ่อะไรของแกอะไรเงี้ยค่ะก็ปกติก็จะ ปีหนึ่งก็จะพาไป2-3 ครั้งไปอัปเดตอะไร
อ่า ไอะอย่างปีนี้ขึ้นเงินเดือนให้ไหมคะ
กำลังพิจารณาอยู่
โอ้
โอเคครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
<laughs> เดี๋ยวขอดูผลประกอบการ
โอเค
อ่าเห็นว่า
ขอบคุณครับ
ตามพี่ชม อ่าหมดแล้ว
อาเปย์ผู้จัดการด้วยให้ของขวัญผู้จัดการ
อ๋อเหรอคะ
พี่ตรงไง
เอาให้ทางให้ข่าวเหรอคะ
มีคนกระซิบหนูมาเมื่อกี้
อ๋อ
หัวแฉกกันหมดแล้ว
ก็มันเป็นช่วงปีใหม่อ่ะมันก็เป็นเทศกาล
เออ เออ ลูก
หัว
ที่แบบ
มาตาม
เปียก
พี่ชมดูลูกลูก
หัวเปียก
โอ้โหพี่
พี่โยรู้
เหนื่อยแล้ว
ค่ะปีใหม่ก็เป็นช่วงที่แบบเราก็ รายจ่ายเยอะ
เออแล้วสามีให้อะไรเราไหมคะ
ช่วงโบนัส พูดถึงก็ยังเลยนะ
เออพูดได้เลยค่ะ
เออทวงเลยค่ะ
ใช่ไม่ยังไม่เห็นได้โบนัสเลย
อ่า
เออ พี่นอนรับทราบนะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปไหม